คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของ Spirit Realm มิติคู่ขนานของ Runeterra ว่าที่นี่มันคืออะไรและมีความสำคัญแค่ไหนกับเนื้อเรื่องในโลกใบนี้ ถ้าถามว่า Spirit Realm คืออะไรนะครับ ให้พูดสั้นๆก็คงเรียกได้ว่าโลกวิญญาณนั่นแหละ ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเป็นมิติคู่ขนานของ Runeterra ที่มนุษย์น้อยคนจะสามารถไปเยือนได้ เว้นก็แต่หลังจากที่เขาตายไปแล้วนะเนาะที่หนียังไงก็หนีไม่พ้น แต่ถึงอย่างนั้นนะครับอาจจะสรุปไปเลยว่ามันคือโลกหลังความตายแล้วก็ นั่นก็คงจะไม่ถูกสักทีเดียว เพราะว่าไอ้ส่วนของโลกหลังความตายที่พูดไปเนี่ยครับ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ Spirit Realm เท่านั้น คำว่าวิญญาณเนี่ยครับในคำว่า Spirit Realm แปลว่าโลกวิญญาณเนี่ย น่าจะมาจากคำว่าจิตวิญญาณซะมากกว่า ที่นี่เป็นเหมือนบ้านเป็นโลกของเหล่าตัวตนจิตวิญญาณและสิ่งมีชีวิตเวทมนต์จำนวนมาก และตั้งแต่ภูตจิตวิญญาณธรรมชาติ ปีศาจไปจนกระทั่งเทพเจ้าด้วยซ้ำไป แต่ถ้าจะถามว่าจุดร่วมของตัวตนเหล่านี้คืออะไร ในความเห็นของผมเนี่ยก็คงจะเป็นคำว่าธรรมชาติเวทมนต์และความเชื่อนี่แหละ เอ๊ยยังไงกันเหตุผลก็มาจากชื่อ Runeterra ครับชื่อของโลกใบนี้ที่แปลได้ว่าโลกเวทมนต์ ดังนั้นแล้วจึงนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปด้วย เมื่อมารวมเข้ากับความเชื่อต่อสิ่งสิ่งหนึ่งของมนุษย์จำนวนมาก จึงเกิดเป็นตัวตนที่ทรงพลังหลายๆอย่างนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Spirit God เทพเจ้าที่ถือกำเนิดขึ้นจากความศรัทธาของมนุษย์ หรือกระทั่งปีศาจที่เกิดขึ้นมาจากอารมณ์ด้านลบของมนุษย์ และอื่นๆนั้นมากมาย ซึ่งตัวตนเหล่านี้นั้นส่วนใหญ่ก็ล้วนจะอยู่แต่ใน Spirit Realm นั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าด้วยความที่น้อยคนนักจะมีโอกาสได้ไปเยือนที่แห่งนี้ แต่น้อยยิ่งกว่าที่รอดกลับมาได้ หรือน้อยยิ่งกว่านั้นอีกที่รอดกลับมาและยังมีสติมากพอที่จะสามารถเล่าสิ่งที่เขาคนนั้นได้เห็นที่พบเจอให้ใครได้ฟัง ก็เลยทำให้ที่แห่งนี้เนี่ยครับแทบจะไม่มีใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมันเลย ไม่รู้เลยว่ามิติที่ว่านี้มันเป็นยังไงกันแน่เอาจริงๆแล้วเนี่ยครับ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามี Spirit Realm อยู่ กระทั่งในตอนนี้สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับมันนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยๆเท่านั้นเอง ทีนี้ครับในส่วนต่อไปเรามาดูกันว่าใน Spirit Realm เนี่ยครับมีสถานที่ไหนกันบ้างที่มีการเปิดเผยหรือมีการปรากฏในเรื่องของเกมกันบ้างดีกว่า เริ่มกันจากสารพัดโลกหลังความตายของความเชื่อต่างๆมิดนาลัชนั่น ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกไหมนะครับ หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Hall of Bones โถงแห่งกระดูกสถานที่ที่ขึ้นเชื่อว่าผู้ตายจะต้องไป และหากคนคนนั้นมีเกียรติยศยามมีชีวิตอยู่มากพอ ก็จะได้ร่วมโต๊ะกับพระผู้เป็นเจ้าไปตลอดกาล นึกภาพง่ายๆก็คล้ายๆกับตำนานของนอสเกี่ยวกับเรื่องของวันฮาลานเองครับ โดยเรื่องราวเกี่ยวกับโลกหลังความตายนี้จะพูดถึงในตัวของเนื้อเรื่องของมอร์เดไคเซอร์เอง The Grey Realm สถานที่ซึ่งมอร์เดไคเซอร์ได้ไปจริงๆหลังจากตายแล้ว ก่อนหน้านี้เราพูดไปใช่ไหมล่ะครับว่าเขาเชื่อในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าโถงกระดูก แต่ว่าพอเขาตายไปแล้วสิ่งที่เขาเจอกลับไม่ได้เป็นสิ่งนั้น ไม่ได้เป็นตามความเชื่อที่เขาเจอ กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีแค่ความว่างเปล่า พื้นที่ผืนดินสีเทาแล้วก็วิญญาณที่รอวันสูญสลาย แต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นของตัวมอร์เดไคเซอร์เองนะครับที่เขาไม่ยอมดับสูญไป ทำให้สามารถเรียนรู้ภาษาออชนันและใช้ภาษาเนี้ยซึ่งเป็นภาษาของผู้ตายในการสร้างอาณาจักรแล้วก็กองทัพของตัวเองขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะย่างเท้ากลับไปยังโลกแห่งคนเป็นและยึดครองอีกครั้งหนึ่ง หรือจะเป็นโลกหลังความตายของไอโอเนียที่ผมคิดว่าน่าจะปรากฏให้เห็นใน cinematic The Path Ionian Myth ที่เล่าเรื่องราวของโยเน่ที่นั่นเองครับก่อนที่ตัวเขาจะได้กลับมายังโลกคนเป็นอีกครั้งหนึ่ง จบกันจากโลกหลังความตายไปแล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Spirit Realm ที่เชื่อมโยงขนานกับโลกมนุษย์กันบ้าง นั่นก็คือพื้นที่ส่วนที่ว่าเหมือนกับบนโลกจนแทบจะเป็นกระจก โดยเราจะได้เห็นผ่านสายตาของเชนและอาคาลิใน Tales of Runeterra ของไอโอเนียนั่นเอง ซึ่งนอกจากนั้นครับก็จะได้เห็นการพูดพูดถึงในเรื่องสั้นต่างๆซึ่งลักษณะของสถานที่เหล่านี้นะครับจะเป็นเหมือนสถานที่ที่เป็นโลกคู่ขนานจริงๆเลย ก็คือลักษณะเหมือนกันกับโลกของความเป็นจริงแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะว่ามีสีสันหรือว่ามีรูปลักษณะบางอย่างด้านจิตวิญญาณที่แตกต่างกันออกไปจนกระทั่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ด้วย อย่างนั้นก็ไม่ได้มีการปรากฏหรือว่ายืนยันชัดเจนนะครับว่าทุกดินแดนจะมีสถานที่ที่เป็นเหมือนกระจกแบบนี้ทั้งหมด ขณะเดียวกันครับก็จะมีส่วนที่ว่าเคยอยู่ในโลกมนุษย์แต่ว่าถูกย้ายไปยัง Spirit Realm ด้วยวิธีการบางอย่างด้วย เช่นปาลัสโอเมกนัม วิหารศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุสุดยอดอาวุธแห่งชาวลูนาริผู้นับถือดวงจันทร์บริเวณเทือกเขาทากอนเอาไว้ โดยปกติแล้วครับสถานที่แห่งนี้จะอยู่ใน Spirit Realm และจะปรากฏในโลกมนุษย์นานๆครั้งมากๆเอาเป็นว่าหลายร้อยปีครั้งหนึ่งเลย ในเวลาที่มีผู้เหมาะสมเท่านั้นที่มีความสามารถมากพอในด้านเวทมนต์เนี่ยแหละครับ แล้วก็พอวิหารแห่งนี้ปรากฏขึ้นมาก็จะรับคนผู้นั้นเข้าไป ซึ่งคนผู้นั้นเนี่ยครับจะสามารถช่วยส่งอาวุธสุดยอดที่ว่าบรรจุอยู่ในวิหารแห่งนี้เนี่ยมายังโลกมนุษย์ได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือการที่ว่าคนผู้นั้นเนี่ยครับจะต้องอยู่คนเดียวในวิหารแห่งนั้นไปจนตาย เหมือนอย่างที่ตัวของอารูเน่น้องสาวที่ได้รับเลือกเข้าไปยังวิหารแห่งนี้และคอยส่งอาวุธต่างๆออกมาให้กับอฟิลิออสผู้เป็นพี่ชายนั่นเอง และอีกที่หนึ่งก็คือบ้านของยูนาร่าครับที่เราจะได้เห็นใน cinematic ใหม่ล่าสุดของ lol ซึ่งเป็นการเปิดตัวแชมเปี้ยนตัวนี้ แต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่แน่ใจเรื่องชื่อสถานที่นี้เนาะผมก็ขอเรียกง่ายๆอย่างนี้ไปละกัน กับเนื้อเรื่องล่าสุดของเธอ ยูนาร่า ผู้ซึ่งยอมสละตัวเองไปอาศัยอยู่ใน Spirit Realm แต่ว่าก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้เธอกลับมายังโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง โดยในไอโอเนียเนี่ยครับ ดูเหมือนจะเป็นดินแดนที่มีกำแพงกั้นระหว่างสองโลกเนี้ยเบาบางที่สุดแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าความใกล้ชิดของธรรมชาติที่ที่แห่งนี้มีด้วย ที่ทำให้ธรรมชาติที่ไอโอเนียนั้นดูจะมีชีวิตจิตใจและจิตวิญญาณมากกว่าที่อื่น และสิ่งมีชีวิตจาก Spirit Realm เนี่ยครับ ก็ดูจะผ่านเข้าออกที่นี่มากกว่าที่อื่นด้วย ซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเราแทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย เพราะงั้นแล้วเนี่ยครับ ถึงแม้ว่า Spirit Realm จะมีส่วนที่เป็นเหมือนกระจกที่เหมือนกับโลกความเป็นจริงทุกอย่าง แต่ก็ยังมีส่วนที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น Bandle City เมืองบ้านเกิดของเหล่ายอร์โด สิ่งมีชีวิตเวทมนต์เผ่าพันธุ์ปริศนาที่ทั้งซุกซนและเข้าใจยาก ว่ากันว่าครับ เมืองแห่งนี้นี้มีสีสันต่างๆที่สดใสกว่าโลกมนุษย์ มีอาหารและเครื่องดื่มที่สามารถทำให้ประสาทสัมผัสผิดเพี้ยนได้ไปเป็นปีๆ มีแสงอาทิตย์ที่มีสีทองอร่ามไม่เปลี่ยนแปลง มีน้ำที่ใสเหมือนคริสตัล และอีกนานาสิ่งพิสดารที่คนที่เคยบอกว่าตัวเองไปที่นั่นได้พบเห็น ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มิติเวลาที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงของที่นี่ ก็ยังทำให้ผู้อาศัยอย่างยอร์โดนั้นแทบจะมีตัวตนอยู่เหนือกาลเวลาไม่แก่เฒ่า ขณะที่มนุษย์ที่หลงเข้าไป บางครั้งก็กลับออกมาในสภาพที่แก่งำเหงือก แต่ส่วนใหญ่แล้วนั้นก็มักจะหลงทางไปกับสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาด และเป็นอิสระไร้กฎเกณฑ์มากจนเกินไป ทำให้เขาเหล่านั้นไม่สามารถรอดกลับมาได้ซะมากกว่า หรือจะเป็น The Glade อีกหนึ่งสถานที่ลึกลับใน Spirit Realm ว่ากันว่านะครับ ถ้าเทียบกับ Bandle City ที่ทุกสิ่งทุกอย่างผิดเพี้ยนจากความเข้าใจ หลุดไปจากกฎเกณฑ์ และแสนจะแปลกพิสดารแล้ว The Glade นั้นยังแปลกประหลาดยิ่งกว่า แต่ก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรของที่นี่ให้เรารู้จักนัก นอกจากผ่านเรื่องราวของลูลู ที่บอกว่า The Glade นั้นอาจจะอยู่มาก่อนเหล่ายอโดจะถือกำเนิดซะอีก และกระทั่ง Bandle City เองก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้เพราะ The Glade นี่แหละ โอเค จบจากสถานที่ไปแล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูกันถึงผู้อาศัย หรือว่าตัวตนต่างๆ สิ่งมีชีวิตต่างๆใน Spirit Realm กันบ้าง แน่นอนล่ะครับว่าอย่างแรกก็ต้องเป็นคนตาย หรือวิญญาณมนุษย์นั่นเอง โดยหลังจากที่ตายลงแล้วเนี่ยครับ ผู้คนก็จะถูกนำมายังโลกหลังความตาย ในสถานที่ซึ่งตามแต่ละความเชื่อของคนนั้นๆ บ้างก็สลายหายไปแบบที่โมเดไคเซอร์เจอ หรือขณะที่บางส่วนก็เหมือนจะยังอยู่ และกลับมายังโลกคนเป็นได้ในบางครั้งบางคราว อย่างในเทศกาล Spirit Blossom ของไอโอเนีย อย่างต่อไปที่ผมก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือยอร์โด เผ่าพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์หลายต่อหลายอย่าง ทั้งรูปลักษณ์เอ่ย นิสัยร่าเริง ความขี้เล่นขี้สงสัยที่หลายๆครั้งก็มากจนเกินไป ไปจนกระทั่งความเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่จะไม่แก่ หรือตายในรูปแบบเดียวกันกับมนุษย์ สิ่งมีชีวิตเวทมนต์ชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น fairy เอ่ย ภูตเอ่ย ที่มีทั้งหลากหลายประเภท และหลากหลายลักษณะที่แตกต่างกันมากมาย บางก็มีสติปัญญาสูง บางก็ทำตามสัญชาตญาณเป็นหลัก จิตวิญญาณธรรมชาติ สิ่งที่เป็นเหมือนตัวแทนธรรมชาติต่างๆ เป็นความเชื่อบางจำพวก เช่น จิตวิญญาณในต้นไม้ วิญญาณในแม่น้ำลำธาร หรืออาจจะเป็นจิตวิญญาณมังกร ที่เป็นแหล่งพลังของผู้ฝึกศาสตร์วิชาบางประเภทหนึ่ง เช่นในตัวลีซินอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งไอสิ่งเหล่านี้นี้ ถึงแม้จะเรียกว่าเป็นตัวแทนของธรรมชาติ แต่ก็ไม่ได้เป็นถึงขนาดที่ว่าเป็นร่างรวมเป็นนามธรรมของสิ่งนั้นๆทั้งหมด อาจจะเป็นแค่ตัวแทนของแม่น้ำบริเวณนี้ ต้นไม้บริเวณนี้ อารมณ์เหมือนแบบว่าเจ้าที่อะไรแบบนั้นก็ได้ละมั้งครับ น่าจะเข้าใจได้ง่ายๆ Spirit God อีกระดับขั้นหนึ่งของจิตวิญญาณธรรมชาติ ถือกำเนิดขึ้นมาจากความเชื่อของผู้คนจำนวนมาก จนกระทั่งเกิดเป็นเทพเจ้าขึ้นมา มีพลังอำนาจมากมายตามจำนวนผู้คนที่นับถือ ยกตัวอย่างก็เช่นแจนนา เทพเจ้าที่ชาวซอนจำนวนหนึ่งนับถือ นากาคาบูรอส เทพเจ้าที่ชาวบิลวอเตอร์บูชา หรือคินเดรด ความตายที่คนส่วนใหญ่ใน Runeterra เชื่อ Demigod เทพเจ้าแห่งดินแดนเฟลยอร์ด ในมุมหนึ่งแล้ว เทพเจ้าเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับ Spirit God ในด้านหนึ่ง นั่นก็คือการเป็นตัวแทนของความเชื่อในสิ่งต่างๆ เทพเจ้าแห่งการหลอม แห่งไฟ แห่งฟ้าผ่าอะไรทำนองนั้น แต่พวกเขาก็มีชื่อเรียกที่ต่างกันออกไป และดูเหมือนอาจจะดำรงอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาความเชื่อของมนุษย์ Demon เหล่าปีศาจ ตัวตนที่ถือกำเนิดจากอารมณ์ด้านลบของมนุษย์ ตั้งแต่เหล่าปีศาจบรรพกาลที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก อย่างฟิดเดิลสติ๊ก ปีศาจระดับรองลงมาอย่างอีฟริน น็อกเทิร์น ไปจนถึงปีศาจชั้นต่ำที่ทำร้ายมนุษย์โดยตรงไม่ได้อย่างอาซาคนะ ถึงจะบอกว่าอาศัยอยู่ใน Spirit Realm สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็มักจะสามารถเดินทางมายังโลกมนุษย์ได้ แม้ว่าจะไม่ได้สามารถเข้าออกได้ตามใจชอบ แต่ก็ยังเยอะกว่ามนุษย์ที่เดินทางไป Spirit Realm มากนัก โดยก็มีทั้งจุดประสงค์ที่ดี อย่างเช่นเหล่ายอร์เดนที่มาเพื่อหาอะไรทำหาเรื่องสนุกเล่น หรือจุดประสงค์ที่ไม่ดี อย่างเหล่าปีศาจที่ออกล่าเหยื่อ แน่นอนครับว่าสถานที่ที่จะพบเจอกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้มากที่สุด ก็คือไอโอเนีย สถานที่ซึ่งกำแพงระหว่างสองโลกเบาบางกว่าที่อื่น ทำให้หลายๆครั้งก็มีปีศาจหลุดออกมา ซึ่งนั่นก็จะเป็นหน้าที่ของคนจำนวนหนึ่งที่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้ หรือกระทั่งจำนวนบางคนนั้นก็ยึดมันเป็นหน้าที่ในการควบคุมสมดุลแล้วก็จัดการปีศาจ ยกตัวอย่างก็เช่นภาคีคินโค นี่เองครับ คือเหตุผลว่าทำไม Spirit Realm ถึงสำคัญกับเนื้อเรื่องเป็นอย่างมาก ทั้งความเกี่ยวข้องกับธรรมชาติและเวทมนต์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าแค่สองอย่างนี้ก็แทบจะเป็นทั้งหมดของเนื้อเรื่องทุกส่วนแล้ว แถมยังมีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม และความเชื่อของแต่ละสถานที่จนเกิดเป็นตัวตนอย่าง Spirit God หรือแม้กระทั่งในด้านของศัตรูอย่างพวกปีศาจก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน และแน่นอนนะครับว่าสำหรับดินแดนอย่างไอโอเนียแล้ว Spirit Realm นั้นเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของดินแดนนี้เยอะแบบสุดๆ และนี่ก็คือ Spirit Realm ครับ โลกคู่ขนานของ Runeterra สถานที่ซึ่งเป็นเหมือนกระจกสะท้อนด้านของเวทมนต์ แนวคิด และความเชื่อของมนุษย์ จนเกิดเป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวตนมากมาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe Comment พูดคุยแสดงความคิดเห็นก็ได้อย่างเต็มที่นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีครับผม